ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่มีกระโปรงค่ะกระโปรงผ้ามือสองมาจากผ้ามือสองนะคะ ค่ะไม่ใช่งานไม่ใช่งานซื้อมานะคะ ค่ะเป็นงานตัดค่ะเป็นงานตัดไอให้ช่างตัดเหมือนเคยตัดนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะกระโปรงต่อชั้นนะคะ สวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ วันนี้รอบโปรโมชั่นนะคะคุณแม่จะโปรโมชั่นเลยนะคะถ้าผ่านไปวันหนึ่งคุณแม่โปรนะคะ ค่ะราคาเพราะว่า ค่าช่างค่ะต้องโปรให้ค่าช่างค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะคะรอบโปรโมชั่นนะคะกระโปรงขนมชั้นนะคะ สวยงามมากค่ะนี่ค่ะเอวยืดนะคะ ขอบเอวยืดใส่ได้ทุกไซส์ค่ะเป็น free size นะคะ ค่ะใส่ได้ถึงสามสี่ สามห้านะคะความยาวสามสิบหกนะคะไอกระโปรงต่อชั้นเที่ยวนี้ค่ะเพราะว่าคุณแม่สั่งช่างค่ะสั่งช่างให้ ให้ทำเผื่อคนตัวใหญ่ค่ะทำดึงดึงยางนี้ให้ยืดยืดใหญ่กว่าเดิมนะคะ ค่ะแล้วก็ทำจับกลีบทวิตค่ะมันจะสวยค่ะมันจะไม่บานไม่เป็นสุ่มนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะนี่ก็ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะเป็นรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าขนมชั้นค่ะกระโปรงต่อชั้นนะคะช่างทำเที่ยวนี้ได้สวยงามมากเลยค่ะเพราะว่า ค่ะการแมทผ้าก็โอเคค่ะแล้วก็จับกลีบทวิตด้วยค่ะ จับกลีบทวิตนี่ค่ะจะสวยค่ะเพราะว่า มันไม่เป็นสุ่มค่ะมันจะออกสวยงามมากค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะค่ะราคาอยู่ที่โปรโมชั่นวันนี้ห้าร้อยบาทนะคะกระโปรงจับกลีบทวิตนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะจับกลีบทวิตนะคะสวยค่ะ ค่ะสวยเห็นไหมมันจะเป็นกลีบนะคะสวยงามมากค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะออกบุญออกงานก็ ค่ะใกล้จะออกพรรษาแล้วค่ะมองหาผ้าไหมกระโปรงสวยๆใส่ไปบุญไปออกพรรษาหรือคุณแม่บ้านใส่อยู่ในบ้านค่ะก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะกระโปรงจับกลีบทวิตต่อชั้นวันนี้ห้าร้อยบาทรอบโปรโมชั่นค่ะ อันนี้รหัสรหัสสิบเอ็ดนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะพลิ้วใส่สบายนะคะ เป็นกระโปรงต่อชั้นค่ะเป็นสิ้นกระโปรงต่อชั้นนะคะเขาเรียกว่ากระโปรงต่อชั้นจับกลีบทวิตค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะพลิ้วใส่สบายค่ะใส่ออกงานบุญงานบวชก็สวยหรูดูเด่นนะคะราคาอยู่ที่โปรโมชั่นห้าร้อยบาทนะคะวันนี้นะคะ ค่ะโปรโมชั่นห้าร้อยบาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะกระโปรงขนมชั้นนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะกระโปรงต่อชั้นขนมชั้นค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะรอบโปรโมชั่นวันนี้นะคะขนมชั้นจับกลีบทวิตนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะความยาวสามสิบหกนะคะความยาวลงไปลึกลงไปสามสิบหกนะคะ ค่ะเพราะว่าคนตัวสูงใส่ไม่ลอยนะคะความยาวสามสิบหกนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะถ้าคนคนเตี้ยก็ เอาออกได้ค่ะถอดออกได้ค่ะชั้นหนึ่งไว้นี้ค่ะเราเลาะออกได้ถอดออกได้นะคะถ้าคนตัวเตี้ยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทรอบโปรโมชั่นค่ะห้าร้อยบาทสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ขนมชั้นค่ะ ค่ะกระโปรงขนมชั้นนะคะห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะ นี่ก็สวยหรูดูเด่นมากค่ะรหัสสามนะคะ ค่ะกระโปรงขนมชั้นค่ะจับกลีบทวิตนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทรอบโปรโมชั่นวันนี้ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะคนไหนเพราะว่าคุณแม่สั่งให้เขาทำแบบกลีบทวิตค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะกระโปรงขนมชั้นราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะต่อชั้นจับกลีบทวิตนะคะวันนี้นะคะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ